lakoi Play สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับคลิปกิจวัตรเกนชินใน patch สามจุดสาม ของ lakoi กันดีกว่านะครับ patch สามจุดสามนี่ก็เป็น patch ที่ lakoi เนี่ยเล่นน้อยลงมากๆเลยนะครับลามุดเนี่ยจะจบ patch แล้วผมยังปั้นไม่เต็มเลยนะ เพราะว่าไม่ได้เดินเก็บเห็ด <laughs> คือโอ้โหเลล่านี่ยังเวลห้าสิบอยู่เลย ส่วนฟารุซันนี่ยังเวลห้าสิบเก้าอยู่เลยนะครับ ก็เป็น patch ที่ผมเล่นน้อยกว่า patch ก่อนหน้านี้ชัดเจนเลย วันนี้เนี่ยก็เลยจะเป็นคลิปกิจวัตรเกนชินนะมาดูกันว่าในหนึ่งวัน lakoi ทำอะไรบ้างในช่วงนี้นะก่อนจะเริ่ม patch ใหม่นั่นเองนะก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะที่ติดตามกันมาตลอดนะครับก็ถือเป็นคลิปอัปเดตชีวิตแล้วกันเนาะก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้ฝากกด subscribe ช่อง lakoi Play เอาไว้นะครับแล้วไปพบกับผู้สนับสนุนของเรากันสักครู่เดียวก่อนที่จะไปเข้าเรื่องกันนะครับร้าน Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์มากกว่า สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้มปลอดภัย โดยเฉพาะชาวเกนชินมีแพ็คต่างๆ มากมาย ถูกกว่าเติมเองในเกมประหยัดกว่าเห็นเห็นเพียง add ไลน์ at richman shop หรือทางเว็บไซต์ richman shop dot com เติมเร็วดังสายฟ้า ดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นึกถึง Richman Shop โอเค มาเริ่มกิจวัตรของวันนี้กันนะครับ ช่วงนี้เนี่ยใครที่เล่นน้อยลงเนี่ยก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะ ว่าเล่นน้อยลงเพราะอะไรนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยน่าจะเป็นเพราะคอนเทนต์ใน patch ส่วนหนึ่งด้วยนะ แล้วก็กิจวัตรในชีวิตจริง ๆ ด้วยนะที่ไม่ใช่กิจวัตรเกนชินนะ <laughs> ก็เลยโอ้โหเรซินเต็มบ่อยมากนะ แล้วก็ให้ดู quest คือเนี่ย ผมยังไม่ได้เล่น quest นี้เลยด้วยซ้ำอ่ะ quest เนื้อเรื่องเนี่ย ไม่รู้ว่าจะได้ไลฟ์ก่อนก่อนวันที่ patch ใหม่มาหรือเปล่าแต่คิดว่าไม่น่านะ ก็เดี๋ยวอาจจะต้องตามเก็บ เดี๋ยวอาจจะต้องตามเก็บทีหลังก็คือยังไม่ได้เล่นอะไร อ่าวันนี้เริ่มจาก quest ประจำวันกันก่อนเหมือนเดิมดีกว่านะ quest ประจำวันนี้ก็จะมีบางวันที่ไม่ได้ทำแต่ว่าอ่ะ ไหนๆวันนี้มาแล้วก็ กิจวัตรเกนชินเนี่ย quest ประจำวันในเมืองซูเมรุซะหน่อย ผมได้ยินว่ามันมี quest ประจำวันอัปเดตในเมืองอื่นๆด้วยนะ แต่ถึงตอนเนี้ยตั้งแต่ patch ใหม่มาเนี่ยผมแบบล็อกล็อกมันไว้ที่ซูเมรุยังไม่ได้เปลี่ยนเลย โอ้โห quest quest ยกกล่องนี่ว่า <laughs> คือจริง quest ซูเมรุเนี่ยผมสังเกตว่ามันมีหลายๆ quest ที่ทำง่ายๆนะ แต่บาง quest ก็น่ารำคาญเหมือนกัน เอ๊ะยกกล่องบอกว่าเอ้ยไม่ใช่นี่หว่า มันจะมีอันนึงเป็น quest ให้เราแบบยกกล่องปะ แต่อันนี้เหมือนไม่ใช่นะ อันนี้แค่เป็น quest เก็บของ เอ๊ะเดี๋ยวมันมี quest ยกกล่องปะวะเลยผมสับสน Load the ship โอเค ง่ายมาก มันจะมี quest หนึ่งตระกูลเนี่ยตระกูลที่มาทำแถวๆท่าเรือเนี่ย ที่มันใช้เวลานานๆหน่อยอะจำไม่ได้ละ ไม่แน่ใจว่า quest ยกกล่องเปล่า แต่ quest นี้เร็วดีนะ คือตอนเนี้ยเกณฑ์หลักในการทำ quest ประจำวันคือทำยังไงก็ได้ให้เร็วที่สุด <laughs> โอ้ยเหมือนคนเกษียณแล้วเนอะ เอ อาร์ หกสิบแล้ว ไม่ไม่มีแรง motivate ในการเพิ่ม เอ อาร์ แล้ว สมัยก่อนนะผมจำได้เลยสมัยแรกๆอ่ะโหขยันมากอ่ะ ผมขยันมากอ่ะ แล้วผมก็ย้อนไปดูคลิปเก่าๆตัวเองอ่ะ มันมีช่วงหนึ่งที่ผมยังใช้ตี้ดีลุกหนิงกวงอยู่เลย คือแบบมาไกลมากนะ <laughs> ไอดีเราไอดีเรามาไกลมาก ในเวลาประมาณสองปี อ่ะโดดไป อันนี้ชอบที่สุดเลยเพราะว่าเล่นแบบ ไม่ต้องใช้สมองได้เลยนะ ปั๊บ ปั๊บโอเค มีหลายคนบอกว่าอยากอยากดูคลิปตอนอัพ artifact ด้วยอ่ะคลิปนี้น่าจะได้ดูแน่นอนนะถึงจะไม่รู้จะอัพ artifact อะไรแล้วก็ตามตอนนี้นะ อ่ะไป ไป
ふん。
เอออันนี้ก็เร็วเว้ย อ่ะอันสุดท้าย โอเค
呼びかけに答える星た
จัดไปนะฮะ สู้หน่อย
痛がっちゃいない。
เนี่ยคือประเด็นคือเลเวลเท่านี้มันมันก็เคลียร์
後悔してちゃ遅いぞ。
มันก็เคลียร์ quest พวกนี้ได้ไงแค่ว่าเราต้องเอาตัวมาแบกหน่อยอย่างตี้เนี่ยเราก็เอาเย่หลันมาแบกนะ
お前にやろう。
แต่ไม่ต้องใช้เย่หลันก็เคลียร์ได้อยู่นะ เนี่ย อ่ะเอ้ยกดช้าไปหน่อย โอ้แต่ก็แรงนะเนี่ย ปั๊บ หรือมันเลือดน้อยวะ มอนน่าจะเลือดน้อยอ่ะ หาละครบแล้วโอ้โห วันนี้ถือว่าทำเวลาดีมากนะปกเฉลี่ยเนี่ยจะนานกว่านี้นิดนึง เวลาเคลียร์ quest ประจำวันนะ อ่านี่นะฮะ แล้วก็สังเกตว่าให้ดูนะนี่ patch จะ patch จะหมดแล้วอีกสองวันนะ เวลของ เวล Battle Pass ยังไม่เต็มเลยเออ แล้วเดือนนี้ไม่ได้ไม่ได้เติมด้วยเพราะว่ารู้สึกว่า ทรัพยากรเยอะแล้วนะคือจุดประสงค์ของการเติม Battle Pass เนี่ยสำหรับ ไอ ดี กลางๆใหม่ๆอ่ะดีมากเลยนะมันได้สมุดเวลมันได้เงิน มันได้แร่อาวุธเนี่ยทำให้การปั้นตัวเนี่ยเร็วขึ้นเยอะนะครับแล้วสมุดพรสวรรค์ด้วยไง แต่อย่างผมตอนเนี้ยมันมี มันมีประเด็นหนึ่งที่ผมรู้สึกก็คือ ตัวละครเราอ่ะมันเยอะพอที่จะเคลียร์ Abyss หมดแล้วถูกไหม แล้วถ้าตัวใหม่ๆออกมาอย่างเช่น wanderer เนี่ย สำหรับผมมันก็ไม่ได้ไม่ได้เก่งขนาดว่าแบบ ต้องปั้นไปลง Abyss อ่ะมันก็เลยไม่ได้ปั้นไงถูกไหม ไม่ไม่ได้ปั้นก็เคลียร์ได้อย่างล่าสุดอะตัวที่ผมปั้นคืออะไรคือนาฮิดะเพราะว่ามันเก่งจริงมันเก่งกว่าตัวอื่นอ่ะเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าถ้าตัวใหม่ออกมาแล้วมันมันเก่งสู้ตัวเก่าไม่ได้อ่ะความอยากปั้นผมจะน้อยลงเพราะว่าจะจะไม่รู้เหมือนกันว่าจะปั้นมาทำอะไรนอกจากมาเดินเดินเคลียร์ map เดินสำรวจซึ่งเดินเคลียร์ map เนี่ยเอาจริงเวลเจ็ดสิบแปดสิบอ่ะก็คือเคลียร์ได้แล้วนะเพราะมันมันไม่ได้ใช้ตัวเดียวมันใช้สี่ตัว แล้วก็ตัวเก่าๆอ่ะมาแบกอะไรอย่างเงี้ยนะ ความความอยากให้อยากให้ตัวละครมันเต็มเต็มก็เลยน้อยลงอาจจะเป็นเพราะไม่ได้อวยด้วยมั้งเอาจริงถ้าถ้ามีตัวแบบ สาวๆน่ารักน่ารักแบบน้องโยยมาอย่างเงี้ยอาจจะมีไฟ <laughs> อาจจะมีไฟในการปั้นตัวกลับมานะแบบพี่แต้มเนี่ยก็โอ้โหแบบหล่อมาก เดี๋ยวต้องดูว่าเดี๋ยวเปิดแล้วพี่แต้มจะมีไฟในการปั้นตัวหรือเปล่าอ่ะทีนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะใช้เรซินเยอะๆหน่อยนะเพราะเรซินผมแบบค้างตึงเยอะมากเลยเดี๋ยวเราจะพระจันทร์ด้วยนะ เราจะฟาร์ม artifact แบบ น่าจะเยอะหน่อยอ่ะมา คือสุดท้ายแล้วในกิจกรรมยามว่างของ ไอ ดี แบบนี้ก็คือ ลงบ่อนนะฮะ ก็ช่วงนี้เนี่ยผมลงสลับกันระหว่างอันนี้กับอันนี้นะซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังจะทำคลิปอันนี้ด้วยเอ่อวิธีการลงดันที่ที่เคยทำแบบ ก่อนหน้าเนี้ยที่เป็นที่เป็นไกด์ลง artifact ทุกอันน่ะว่าจะอัปเดตเพิ่มด้วยนะเพราะมีดันใหม่มายังไม่ได้ทำเลย ทุกวันนี้ลงสลับกันอยู่เพราะว่าของละมุดเนี่ยมันไม่ได้อันดีๆครบสักทีก็เลยเริ่มขี้เกียจละก็เลยอยากมาอัพให้พี่แต้มด้วยนะก็เลยมากลับมาฟาร์มดันนี้นะ แต่เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเราไปฟาร์มดันนี้กันก่อน โอ้เออว่ะคลิปกิจวัตรเกนชินคลิปที่แล้วอ่ะมัน patch ที่แล้วนี่หว่าใช่ปะ มัน patch สามจุดสอง ก็แปลว่าไม่ไม่ได้ฟาร์มดันนี้ในในคลิปนั้นนะอ่ะทุกวันนี้นะปาร์ตี้ที่ผมใช้นะคือคือการ artifact เนี่ยผมจะจัดตี้ละเอียดเพราะว่าผมต้องการให้มันเร็วที่สุดคือถ้าเกิดตี้ไหนที่ผมเล่นแล้วมันมันรู้สึกว่ามันช้ากว่าที่คิดอะผมจะเปลี่ยนคือตอนแรกเนี่ยผมผมใช้ตี้ รู้สึกจะตี้นี้มั้งพยายามทำตัวเป็น Hyperbloom อะแต่มันมันแอบแอบช้าๆนิดนึงเพราะมันต้องแบบพึ่ง damage จาก ไอเนี่ยตการแปะน้ำแปะไม้แล้วก็ Hyperbloom ใช่ไหมแล้ว Hyperbloom มันเป็น damage เดียว แต่ทุกวันเนี่ยใช้ตี้นี้ฟาร์มเนี่ย รู้สึกว่าเร็วกว่าคือพอเอาจงหลีเข้ามาแล้วตัวมันไม่ค่อยกระเด็นด้วยก็เลยเร็วกว่านะทุกวันนี้เนี่ยตอนที่ฟาร์ม artifact เนี่ยจะเล่นตี้นี้ตลอดเลยกลายเป็นแบบตี้โปรดเลยแบบตี้เล่นง่ายๆแบบเนี้ย มันปล่อยตี้ปล่อยจอยอ่ะ ก็คือเอาจงหลีมาเปิดโล่ด้วยนะ แล้วก็นาฮิดะ ป้ายไม้
私のお家にいらっしゃい。
แล้วก็บางทีถ้าไม่มี burst ผมก็ไม่กดนะเมื่อกี้มันมีพอดี
姿を見せ。
ฟิชเชอร์ผ่าผ่าผ่าไปแล้วก็ยืนตีก็ประมาณนี้นะ
律令。来光糸
ยาเอกก็ผ่าได้
美しきかな。呪言直
ป้าบป้าบป้าบ
呪言。
อ่านี่ อ่าจงหลีก็ผ่าด้วยสำคัญมากก็คือเวลาห้าทับแปดเนี่ยต้องเอานาฮิดะมา
天理チョーク。
全部丸見えね。
ป้าย สามตัวสุดท้ายนะ เพื่อให้มันโดน damage ไม้
お嬢様の仰せのままに。直
ได้อย่างครบถ้วน
呪言。
จุดอ่อนของนาฮิดะคือมอนที่เกิดใหม่มันไม่ได้โดน mark นี่แหละ อ่าก็ประมาณนี้ เนี่ยก็เร็วที่สุดในในทุกตี้ที่ลองเล่นมาแล้ว เอาคาซึฮะมาเนี่ยช้ากว่านี้เพราะว่ามันโดนมอนอัดแล้วก็เลือดลดนะพอเลือดลดเนี่ยมันฟาร์มต่อเนื่องไม่ได้มันต้องออกไปเติมเลือดแล้ว warp มาใหม่ซึ่งเสียเวลาด้วยเพราะฉะนั้นตี้นี้เนี่ยคือ optimize มาแล้ว อ่ะอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะเดี๋ยวเราฟาร์มดันนี้สามรอบเดี๋ยวเราออกไปเอ่อทำเม็ดเรซินมาใหม่แล้วก็ไปฟาร์มอีกดันหนึ่งด้วย แล้วเดี๋ยวเราจะมาอัพกันแบบทีเดียวเลยวันเนี้ย
女万
ถือว่าวันนี้ถือว่าเก็บกวาดเก็บกวาดก่อน
手をつなぎましょう。
ก่อนสามจุดสี่มา
直呪言振動の権限。
ป๊าบเปี้ยง
天道万象。
เปี้ยงเนี่ยห้าทับแปดปุ๊บเปลี่ยนไฮดะออกมาป้ายก่อนเนี่ยจะทำอย่างนี้เสมอนะเรียบร้อย
律令。
อ่ะอันนี้คือรอบที่เท่าไหร่ รอบที่สอง ป๊าบ โอ้ย damage น้ำแข็งว่ะ เนี่ยดอกไม้เนี่ยรู้ว่าเซตเนี่ยผมอยากได้ อี เอ็ม เป็นออฟรองใช่ปะไม่เคยได้เลยตั้งแต่ฟาร์มมาไม่เคยได้เลย คือทั้งสองเซตในดันเนี่ยตั้งแต่ฟาร์มมายังไม่ได้แบบสี่ชิ้นดีๆสักสักสักอันเดียวอะแปลกมากเลย เป็นเป็นบ่อนที่ผมดวงซวยมากเลยอันเนี่ย อ่าลองอีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่งแล้วแล้วเราจะเปลี่ยนบ่อนละ อ่าสี่ทับแปดอยู่อ่าห้าทับแปดแล้วเอาหกทับแปดไปเลยวะ
夜の権限。
โอเค เอ้า แป๊บเดียวที่เต็มอีกแล้ว อุตส่าห์เคลียร์ที่มา โอ้โห นี่เลย ปัญหาระดับชาติ อ่ะ อัพอันนี้เพิ่มดิ คือผมอะไม่ไม่มีอันไหนที่ดีกว่านี้แล้วอะก็เลย อันเนี้ยมันออฟลองไม่ค่อยดีแต่ว่า เราก็เลยลองดูนะ คือหลังจากมานั่งดู artifact ใน ไอ ดี เนี่ย ก็พบว่าเราก็ที่เราไม่ได้คัดออกเยอะ เยอะเหมือนกัน ก็เลยแบบ อ่ะ อัพหน่อยก็ได้ Healing Bonus Attack เปอร์เซ็นต์ โอ้ย คือหลังๆเรารู้สึกว่าเวลาคัด artifact เยอะไปอ่ะ มันก็เลยทำให้เราไม่อยากปั้นตัวใหม่ๆด้วย อ่ะ เดี๋ยวเราไปอ่านเม็ดเรซินเพิ่มนะ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้พระจันทร์ด้วยเพราะว่า พระจันทร์มันจะหมดละ ผมทำพระจันทร์หมดไปหลายอันเลยเอาจริง
オズ、
เออใช่รู้ไหมว่าตอนนี้ทรัพยากรที่สำคัญที่สุดใน
我が天
ไอ ดี คืออะไร อ่ะ ให้ทาย
公女の名で命。
คืออันนี้ครับ ทุกอย่างหมดได้ คือใน ไอ ดี ผมเนี่ยตอนเนี้ยไม่ว่าอะไรหมดหมดได้ไม่เป็นไร อะไรตันตันได้ ยกเว้นไอ้ crystal core เนี่ยห้ามหมด ไม่งั้นไม่งั้นจะรู้สึกแย่มาก เพราะเรซินมันจะใช้ไม่ได้เลยนะ มันจะเรซินจะ หมดช้ามากนะ นี่อันนี้ อ่าเพื่อที่เข้ามาเราจะได้แบบอัดเม็ดทุกอย่างได้
その性別の翼。
อ่า อันนี้ใช้ไป อ่ะ โอเค เราเม็ดเยอะมาก
永遠の夜。
อ่ะ เราไปลงบ่อนใหม่ จริงๆอยากลงบ่อนใหม่ต่อวะ ผมขอลงบ่อนใหม่ต่อแป๊บนึงแล้วกัน รู้สึกว่าวันเนี้ยต้องมีดวง อี wanderer เนี่ย เออ จริงๆอยากอยากเอา wanderer มันลงเล่นดันนี้ด้วยนะ แต่ว่าด้วยความที่เวลน้อยไปก็เลยขี้เกียจ แล้วแล้วมันเป็นตัวที่แบบมันต้องปั้นสองตัว คือต่อให้ wanderer ผมปั้นเต็ม แต่ว่าฟารุซันผมยังไม่เต็มเนี่ย ผมก็จะยังรู้สึกว่ามันยังไม่เต็มอยู่ดีนึกออกไหม ก็เลยแบบเออยังยังไม่ได้ โอ้โห อันนี้ผมยังไม่ได้อัพพรสวรรค์เลย น่าเกลียดจัด น่าเกลียดจัด ยังไม่ได้อัพพรสวรรค์เลย เฮ้ย อันนี้น่าอัพนะเนี่ย อันเนี้ยใช่ปะ ลืมเลยลืมปั้นอ่ะ อ่ะ ผมว่าผมลงดันนี้ต่ออีกสักสักชุดหนึ่งดีกว่า โอเคมา เซตสองอ่า เราเราเล่นเราเล่นเป็นเซตนะ เมื่อกี้เซตแรกจบไปแล้ว
これこそが知恵の伝道。
เซตแรกจบไป
律令呪言
นี่เซตสอง
来光意図美しきかな。
ปั๊บเปี้ยง โอ้
直
แรงแรงแรง เดอะวิสิตนี่เหมือนแล้วแต่อารมณ์อ่ะบางวันก็แรง
断罪の名におい。
บางวันก็ไม่แรง นี่
律。
เฮ้ย รอบนี้เร็วอยู่ รอบนี้ดีเลย รอบนี้งานดี จังหวะดี นี่เห็นไหม จังหวะดี เฮ้ย รอบนี้พลังงานเติมมาเต็มด้วยอะ ยอด ปั๊บ อุ้ย ได้สามชิ้น ครีเลตเออ โอ้ แต่ ถ้าอย่างเงี้ย สมัยก่อนจะคิดว่าดีนะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ไม่ค่อยหวังแล้ว เนี่ยในในในนาฬิกา อี เอ็ม แต่ผิดเซตอะ อะไรก็ไม่รู้อะเนี่ย คือถ้า โอ้โห อันนี้มันครั้งแรกเลยมั้งเนี่ยที่ได้ออฟลอง อี เอ็ม หนึ่งอัน คืออย่างเงี้ย ถ้ามันเป็นอีกเซตหนึ่งนะ โอ้โห โคตรดีเลยอะ มันผิดเซตอะดิ เสียดายจัด อ่ะอีกสักสองรอบนะ อีกสักสองรอบแล้วเดี๋ยวไปอัดเม็ดเพิ่มแล้วเดี๋ยวไปไปเซตสามอีกอีกดันหนึ่ง เอาจริงดันนั้นนะก็ก็แอบหวังให้นาฮิดะได้อัปเกรดด้วย เราอยากอัปเกรดน้องนาฮิดะตลอด
全部丸見えね。知識をあなたにも。
呪言
หนึ่งสองสาม
律令。有限なる来店。
เอี้ยง
直呪言直
影のカラスが。
呪言直
ปั๊บปั๊บ
律令。はっで
โอเค โอ้ยเต็มแล้ว อ่ามาเนี่ยฟาร์มไปอัพไปเหมือนเดิมเนี่ยผมก็ต้องเล่นอย่างนี้ตลอดนะ เออ อ่ะอัพวันนี้แหละ เดี๋ยวอัพวันนี้ให้ยี่สิบเลยเราจะเล่น เราจะเล่นละมุดเซตใหม่แบบที่ออฟดองไม่ได้คัดเออสิบหกแล้ว เนี่ยลงไปเนี่ยไม่มีประโยชน์เลย Flat Attack อ่าสิบเจ็ดละ เออแต่อันเนี้ยตอนนี้ก็ยังเป็นโรคจิตอยู่คือจะไม่ใช้นะเก็บมานานมาก ก็เลยอยากจะเก็บต่อไป ป๊าบขึ้นมาปุ๊บ เอช พี Attack เปอร์เซ็นต์โอ้โห รอบสุดท้ายแล้ว เนี่ยเห็นไหมดันนี้มันแบบโคตรเกลือ เคลือบเคลือบ
手をつなぎましょう。
เอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไมโดนชนนะเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย โลหายไปแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย
直律令直
โหเกือบตาย โอ้โห defense เปอร์เซ็นต์สองอัน น่าเกลียดจัดเลิกแล้วเลิกแล้ววันนี้เลิกฟาร์มตอนนี้แหละ อ่าเราก็จะใช้เรซินอันนี้นะครับ ครับ อ่าปึ๊บ อ่ะเราเปลี่ยนเป็นดันนี้กัน ดัน patch สามจุดศูนย์เราก็จะใช้ตี้เดิมนั่นเองนะเอาจริงถ้าตี้ละมุดปั้นเต็มเนี่ยก็จะเอามาเก็บแต้มมิตรภาพเนาะแต่ก็ไม่ได้รีบไม่ได้รีบเก็บแต้มมิตรภาพแล้ว มันมีแค่ไม่กี่ตัวเอง
全部丸見えね。
ก็มา มาดูแบบจัดเต็ม
私のお家にいらっしゃい。断罪の名に。
ปั๊บ
律令呪言律令
ปั๊บ เนี่ยแค่นี้ก็จะตายหมดแล้วเนี่ย
有限なる来店。
โอ้โหอันนี้เกินเหตุอันนี้เป็นการกด burst เกินเหตุ ดันนี้ดูเหมือนจะง่ายกว่าดันเมื่อกี้เยอะเลยนะ มอนก็มีแค่ wave เดียว มาสามเซตไปสามชุด เอ้าเต็มอีกแล้วเหรอ โอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมเคลียร์ขอเคลียร์รวดเดียวเลยกันนะเอาแบบเก็บสามสามชุดเลย เออ เราต้องเคลียร์สีทองด้วยไง อ่าและแล้วเราก็ได้ ถ้วยโอ้โหมันลง Attack Flat เยอะมากเลย แล้วแล้วเราก็ได้ถ้วย damage ลมนะ เอาง่ายๆมันคือถ้วยตรงเซตแหละเนี่ยแต่ว่าออฟห่วยมากเลยนะ ครบแล้วนะฮะ ป๊าบ Crit damage โอ้โหอันนี้ออฟลองไม่ดีเลย เคจิชาติอืม เฉยๆแฮะ มาอีกสองรอบแต่เดี๋ยวขอเปลี่ยนตี้หน่อยเออมา เรามาลองตี้ละมุดกันดีกว่า เรามาดู คือเมื่อกี้อัพอัพ artifact เต็มแล้วไง อยากลองเล่นละมุดแบบใส่เซตใหม่ดูแต่น่าจะเบาลงนะตอนนี้ตอนนี้ละมุดผมใช้อันนี้นะครับ Memory of Dust นะแล้วก็เดี๋ยวดู stat ก่อนนะ ห้าสิบแปด เจ็ดสิบเก้า งั้นเดี๋ยวเอาดอกไม้ crit damage เถื่อนๆมาให้เอออย่างเช่นดอกนี้ หกสิบเอ็ด เก้าสิบสอง คือเอาจริง stat มันแอบน้อยๆพรสวรรค์ไม่ได้อัพเลยนี่หว่าอ่ะมาดูกันว่ามันจะแรงขนาดไหน <laughs> อ่ามาเราจะมา โชว์ละมุดซะหน่อยนะฮะ เบนเน็ตดิโอน่าได้ไหม ว่าดิโอน่าไอดีเราก็เจ็ดเอ็ดเองเหรอเนี่ย ผมผมเพิ่งรู้ว่าเนี่ย ผมผมเพิ่งรู้ว่าดิโอน่าไอดีผมก็เจ็ดเอ็ดเองเพิ่งสังเกต ไม่เป็นไรไม่ต้องเอาคิดเลยหรอก
何をすればいい？
มา อยากจะรู้ว่า artifact artifact เซตใหม่เนี่ย แล้วก็เอามา เอามาเปรียบเทียบ feeling กับ เซตยำเซตเดิมซะหน่อย ก่อนหน้านี้ผมใช้สองลมสองสองโจมตี ปั๊บ เบนเน็ตเราถือ Skyward Blade สุดเท่
わしに手を出すつもりか？よっ。
ปั๊บ ปั๊บมา
天へと舞。
หนึ่งสองสาม มันแรงไหมวะเนี่ย นี่มันตีเร็วขึ้นแล้วใช่ไหม โอ้โหช้ามากเลยอะ <laughs>
ここにあり。
เออเบาหวิวเลยเว้ย ฟารุซันไม่ได้กด burst ด้วยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
難攻。
โอ้ยอะไรวะเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่
ディランパ
burst ก่อนเอ
今に見てよ。
อ
みんながそばにいてくれる。
นี่เอาเว้ย เอาเว้ย เอาเว้ย
身の程を知れ。
ป๊าบ มันถือว่าแรงไหมวะเนี่ยไม่น่าหรอก
ついてと。
คืออยากรู้ feel ว่า artifact ใหม่มันจะมันจะรู้สึกแรงเร็วขึ้นไหมเพราะมันบวก attack speed ด้วยนะ แต่ก็ ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกต่างขนาดนั้น อันที่รู้สึกว่ามันตีไวจริงคือตอนเล่น ซี หก อะ <laughs> คือตอนเล่นตอนเล่น wanderer ซี หก รู้สึกว่ามันไวมากเลย แต่อันนี้เหมือนไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่ อันนี้ก็ไม่ได้แย่นะแต่มันไม่มี อี เอ็ม ไงเอ้ยแต่อันนี้น่าสนใจนะถ้าอัพมาแล้วออก อี เอ็ม นี่แบบได้เรื่องได้เรื่อง แต่ของโน้ตเราดีแล้วอะเราอยากได้ชิ้นอื่นมากกว่า รอบสุดท้ายในการฟาร์ม artifact ในคลิปนี้กลับมาตี้เดิมของเรานะครับผม ตี้ที่เน้นความรวดเร็ว
呪言。
เป็นหลัก
姿を見せよ、オズ。
นี่ไง
せもは。
โอ้โหหมดเลย นั่นไง ดูความเร็วที่ต่างกันนะฮะ อ่ะ รอบสุดท้าย รอบสุดท้ายในการฟาร์ม artifact ในคลิปนี้ และเต็มนะฮะ รอบสุดท้ายก็ยังเต็มอยู่ มา โอ้โห ไม่มีอะไรดีเลยนะครับ แต่ข้อดีก็คือเรซินหมดเกลี้ยงแบบที่ไม่เคยหมดมาก่อนเป็นเดือนเลย ปกติเนี่ย เวลาผมออกเนี่ย จะเหลือก้อนอัดเม็ดอยู่ห้าก้อน โอเค ผมชอบความ ผมชอบความเรซินหมดนี้มาก อ่ะ เดี๋ยวดูสิ กิจวัตรวันนี้ มีชิ้นไหนที่น่าอัพเพิ่มไหม แต่ไม่มีสักชิ้นเลยนะ ที่น่าอัพเพิ่มอ่ะ เซตใหม่นี่ก็ไม่ค่อย มันก็ไม่ได้แรง แต่เอาจริงมันวัดยากนะ แรงไม่แรง เพราะว่าผมยังปั้นไม่เต็มนะ เอาจริงผมควรไป ถ้าอยากให้ละมุดแรงๆ ผมควรอัพพรสวรรค์ก่อนอ่ะ น่าจะแรงขึ้น แต่โอเค
うん。
อ่ะ ก็เป็นการเสร็จสิ้นภารกิจเคลียร์ เคลียร์เรซินวันนี้นะครับผม อ่า แล้วมาดูว่า lakoi จะทำ Battle Pass เวลห้าสิบทันหรือเปล่า อ่า น่า น่าจะทันพอดีมันมีอันนี้อยู่ เดี๋ยวเคลียร์ week weekly boss พรุ่งนี้ก็น่าจะได้ละ อ่า ทีนี้ เดี๋ยวเราก่อนจบคลิป อ่า คือปกติถ้าเป็นเนี้ยจะออกไปแล้ว แต่มีอันนึงนะที่เป็นกิจกิจวัตรประจำสัปดาห์ที่เราไม่เคยลืมเล่นเลยนะครับ duel นั่นเอง ไปเล่นกันหน่อยดีกว่า มา duel กับเคยะ
こっちに来るのが見えてたぜ。
ประจำสัปดาห์หน่อยดีกว่านะฮะกำลังสนุกกับการเล่นเคอร์ฉิงอยู่ รู้สึกเคอร์ฉิงเก่งดีเกมการ์ดเนี่ย ไป นี่ขอกูบ้าหน่อย
料理の時間だよ。
อ่ะเราวางแผนแล้ว เดี๋ยว turn นี้เนี่ยเราจะเล่นไฟกับน้ำ
おとなしくしやがれ。
เราจะเปลี่ยนเป็นซิงชิวแล้วก็เตะน้ำใส่มัน เอาว่ะเคยะมันมีดาบด้วยว่ะ โอ้เปลี่ยนตัวหนีด้วย ฉลาดจัด
この件はわかるかい？
นี่แน่ อ่ะทีนี้ก่อนเราจบ turn เราเปลี่ยนเป็นเคอร์ฉิงก่อน
行こう。
จะได้เตรียมซัดต่อ
時間は有限。
เอาจริงผมก็เล่นมั่วๆนะ <laughs> เล่นตามที่อยากเล่น โอ้โห ทีเงี้ยไฟฟ้าไม่มีเลย เอาน้ำกับไฟออกไปเลยแล้วกัน อ่ะ โอเค พอได้ พอได้ เฮ้ย เปลี่ยนตัวเหรอ อ่ะ สับเลยฮะ ปาบ
陣営のごとく。
เออ โอ้โห ถ้ามีเติมพลังงานให้เซียงหลิงนี่จะดีมากเลย คือจริงไอ้สามตัวเนี้ยมันก็ผมยังไม่ได้จัดแบบคิดเยอะขนาดนั้นนะ แบบจัดเพราะแค่อยากเล่นสามตัวนี้ก็เลยเอามารวมกัน อ่ะ ซัดไปเลยกัน เกียดคิดเยอะแล้ว อ่า เราซัดเลยนะฮะ
行け。
นี่ เดี๋ยวนะ ตอนนี้เคยะมันพลังงานเต็มแล้ว ถ้าเกิดเราปล่อยมันไว้ มันกด burst ใส่เราแน่นอน แต่ว่าเรามีน้องเคอร์นะฮะ สับมันเลย นี่แน่ overload สลับตัวไปซะ โอ้โห โคตรดี overload นี่ดีมากเลยนะ มันแรงด้วยนะอุ้ย dominate ทุบลบสี่ เกือบตาย โอ้โห ถ้าถ้าผมกด skill นี้นี่คือเคยะตายเลยนะ ไอ้ burst เคอร์ฉิงนี่แรงมากเลยวะ มาจัดเลยดีกว่า อ่ะจั่วเพิ่มด้วย ปั๊บเปิ๊บ เราเอาใบนี้ไปแลกได้ป่าวะ เฮ้ย แลกได้ด้วย โคตรดี มา
我が剣よ、影に従え。
จุบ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 เรียบร้อย
お楽しみはこれから。
แล้วเคอร์ฉิงก็จะโดนฆ่าตายไปนะ แย่
悔しい。
ไม่เป็นไร
雨だれ石をもうがつ。
เราต้องเสียสละเพื่อชัยชนะที่ง่ายได้ โอเค นี่ไง ซิงชิวฆ่าได้หมดเลย โอ้ลูกแก้วเยอะด้วย ไม่ใช่ลูกแก้วเดี๋ยวลูกเต๋าใช่ไหม ต้องเรียกลูกเต๋าใช่ไหม
この件はわかるかい？
นี่มี Electro Charge ด้วย
歌よミ
ไปเลย ดาบน้ำ drop
星空が暗くなっていきます。
ก็เป็นอันจบไปนะฮะ <laughs> คือเอาจริง combo แบบแปลกๆนะแต่ก็เล่นไปเรื่อยๆ โอเค นี่แหละเพลิดเพลิน โอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับกิจวัตรเกนชินใน patch สามจุดสาม ของ lakoi นะครับ ใครดูมาถึงตอนนี้เนี่ยก็คอมเมนต์มาแชร์กันหน่อยนะว่าช่วงนี้เนี่ยใน สามจุดสาม เนี่ยใกล้ สามจุดสี่ แล้วใน patch เกนชินนะทำอะไรกันบ้างในแต่ละวันนะ มีใครเน้นฟาร์ม artifact มีใครที่แบบเดินสำรวจขยันอยู่เนี่ยบอกหน่อย หรือมีใครที่แบบเล่นเกมการ์ดบ่อยๆแบบผมก็แชร์กันได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยผมสำรวจน้อยลงเยอะเลยตั้งแต่แบบเปิดหีบไปมันมันไม่ไม่ได้รู้สึกว่าได้ เอ อาร์ เพิ่มไง ก็เลยไม่ได้อยากจะขยันเปิดหีบอะไรขนาดนั้นแล้ว มันไม่ได้เลยเลยดีกว่าการเปิดหีบสำหรับผมตอนนี้นะ <laughs> ใครคิดเหมือนกันก็คอมเมนต์มาหน่อยนะ อ่าสำหรับวันนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
律令
บ๊ายบายวู
来光意図美しきかな。
้